อืม ร้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไงจ้าเอ๋ตัวเอง มีใครอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ Motofiix ยินดีให้บริการครับ อืม พอดีอยากได้โช้คสักต้นหนึ่งอะเอาไว้ออกทริปสงกรานต์สักหน่อยเนี่ย ใส่ Forza ที่อยู่หน้าร้านคันเนี้ยได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมเอาสินค้ามาให้ดูก่อนนะครับ เออคุณลูกค้าสะดวก add ไลน์ทางร้านไหมครับผม คิว อาร์ code ทางนี้เลยครับ อันนี้ใช่ไหมครับอ๋อได้ได้ครับได้ ไม่ต้องกลัวพลาดสิทธิพิเศษ เพราะเพียง add ไลน์ Motofiix Thailand ก็ได้รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อช็อปครบ สามพัน บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เรายังมีโปรโมชั่นดับร้อนตลอดเดือนเมษายนอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหน้าร้านอย่าง สี่ คิว สี่ บาท เพียงจองคิวผ่านช่องทางออนไลน์ จ่ายค่าแรงเพียง สี่ บาทเท่านั้น แต่งหล่อถูกใจลดไป ห้าร้อย เมื่อลูกค้าซื้ออุปกรณ์ตกแต่งครบ หนึ่งหมื่น บาท รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาท จ่ายสดลด สามเปอร์เซ็นต์ไปกับ Brembo เมื่อซื้อ Brembo รุ่นใดก็ได้ จ่ายผ่านเงินสดหรือโอน รับส่วนลดทันที สามเปอร์เซ็นต์และโปรโมชั่นบนเว็บไซต์ก็เด็ดไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีไม่ต้องใส่โค้ดเมื่อช็อปครบ สามพัน บาท ซื้อครบลดเลย เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาท รับส่วนลดทันที เจ็ดร้อย บาท โปรดีๆ ตลอดทั้งเดือนแบบนี้ต้องที่ Motofiix เท่านั้น และอย่าลืมเก็บคูปองก่อนช็อปกันนะครับ